บอกย่ามาหาหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ
นี่เอาทางไปไวก่อน
เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็น
วันนี้ก็จะพาพี่งามนะคะ
ปู่ไม่ให้ออก
ไปที่บ้านยี่สิบหลัง เพราะว่าพี่งามเปิดบ่อ
แก่แล้วเออไม่ขู่
อีกแล้วนะคะ
เยอะ คุณตาเป็นไงมั่งไปลอกตา ก็ดีขึ้นแกเป็นอะไรน่ะต้อเหรอ
รวยแล้วก็รวยอีก
โรคคนแก่
รวยแล้วก็รวยอีก
เอ้ยยายก็เคยไปลอก
รวยแล้วรวยอีกรวย
ยายเคยไหม
รวยหนึ่งรวยสอง
อืม
สองเชือกแล้วทีนี้อีก
บ่อหนึ่งบ่อสอง
แล้วหมอเขาว่าให้ให้พักกี่เดือน
พี่มงคลก็
กี่เดือนแล้วก็ยังพักอยู่
ตกมันหนักนะคะ พี่มงคล
แกไปลอกเขาได้นานยัง
แต่นี่ฮะตรงนี้
โอ้ดู น้ำมันอาบแก้มเลยค่ะพี่มงคล
เออ เป็นหอยหอยอือ ตอนน้ำมันดิ่งแล้ว
อืม
เพราะตอนนี้เราไม่ชอบเลยครับนี่ว่าแกไม่ชอบเลยนี่ขึ้นอะไรเลยเท่เลย
ดูดูพี่มงคลค่ะ อาบแก้มเลย
เป็นแบบเจียงห้อยเลยเลย เจียวยุ่งที่ดิ่งได้ไปคือขึ้นเลยดิ แล้วมัน
ทางนี้ตกมันหญ้าหรือเปล่าเนาะทางนี้นี่ ฮะ
ตกปลอม
ตกปลอมบอกฟูจิ พาพี่งามไปบ้านยี่สิบหลังนะคะ
เอาอยู่ใกล้ๆมัน ไปอยู่ใกล้ๆทางนี้พ่อ ลายดึงตื้น ที่นี่ลายดึงตื้น
ทางโน้นอาไม้บอกพี่งามทางโน้นกลางหู
ไปเรื่องดูตรงนี้ลึง ลึงไอ้ไปนิดเลยดิ น้อยครับ คันห้อยก็อย่าห้อยคันห้อยก็อย่าห้อย เออเล่นว่าจีจับตาตาเลย
กระเด็นนะครับวันนี้
ฮะ
หาไม่เจออยู่
อ๋อ
เออ
ดูเด็กดูเด็กเลย
โอ้แจกของดีด้วยนะคะ
ดูเล็กเลย
ดูรอยค่ะรอย
ต้องมองนะ
ง่ายเนาะ
ตัวดีตัวดี
ลง
เฮ้ย เด็กว่าต่อยิงเลยก็ ไปยิงเลย เอาไปเย่พี่ก็ต่อยิงเลย
โดนตี ไม่ใช่โดนนอน
อายุว่าเพื่อนผม อายุเนี่ยมันใหญ่
รุ่นจะตื่น รุ่น
นี่นั่นจะพูด
อืม
ตอนซัดตะกว้าง
เป็นรถง่ายๆนะพี่งาม ค่ะไปอยู่ที่บ้านยี่สิบหลังนะคะ
เรือ เวลามันโดนนี่มันขึ้นรถเร็ว ไปไม่สิน
ไปแล้ว
น้องวัดนะต้องไปนี่
ขึ้นรถง่ายมากค่ะขึ้นรถง่ายมาก
ง่ายเหรอ ล็อกข้อบอก
เออสลดอยู่ไหนเนาะ
อืม สองรถง่ายเนาะ
บอกเลยก้อยเรื่องสายไฟตะลุง กูฟังละ
ติดนะล่าง
เออ
ติดล่างโอ้ย
ติดเลย ไม่ใช่อีกว่า
ต้องย้ายหลักนะคะ เพราะว่าตรงนี้มีช้างเด็ก
เลย
ช้างเด็กนะคะ ช้างตกมันนี่ต้องอยู่ในหลักพิเศษนะคะแม่แม่ มาลุ้นกันว่ารอบนี้พี่งามจะตกมันกี่วันนะคะ
ไอ้ปุ้ยไปกินข้าวอยู่นู่น
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอย่ามานี่ไงมานี่ไง
โอ้ย
เออ ขอบอ้วนเลย อ้วนงาม
ถืออุ่นเทตัดต้นไม้ด้วย รอแล้ว
อ่าเก็บลิฟต์แล้วนะคะก็จะได้ทำการ เดินทางไป พาพี่งามไปพัก ที่บ้านที่สิบหลังนะคะ ช่วงตกมันนี้นะคะมาดูกันว่า พายงามจะตกมันแรงไหมหรือกี่วันนะคะ
น่าไม่ใช่ยังไง อันบุญโบ
พรุ่งนี้วันเกิด สาวน้อยสุพรรษานะคะพรุ่งนี้วันเกิดของสาวน้อย
ไม่กว้างกว้างกว้างแน่ทุกหลอง
อายุครบ สิบขวบใช่ไหมอ่ะ
เกิด
สิบขวบสิบขวบนะคะสุพรรษาสิบขวบนะคะเกิดวันเดียวกันกับอาพึ่งเองนะคะ
ฮะ
คุณนี่วันเกิดแล้วพึ่งเหรอ
ของตั้งนะ
เกิดวันเดียวกัน
อ่าอาไม่จะลง
จะพร้อมกันเลย
ลงมาก่อนนะคะ
กันเลย
ตอนแรกว่าจะนั่งหลังไปเลยเพราะว่าลงก่อน
สุพรรษาคลอดตอนเช้าเลย เป็นเด็กที่คลอดตอนเช้าแล้วเนี่ย
เออพี่พี่
สุพรรษาเอ้ย
แล้วแซงแบบหน้าอยู่ทิศ ฮะ
ดูลูกมาช้า
<laughs>
พ่ออยู่ข้างหลังนี่
ไปอยู่อะไรข้างหลัง
เขาลงแล้ว
ฮะ
นี่ลงมาแล้วนี่ไต่ลงมา
ไหนลงมาแล้ว
ลงแล้ว
ลงมาได้เลยบอก
คืออะไรกินลง
มาแล้วนะคะ มาทางหลังบ้าน เพราะว่าทางนี้ก็จะผ่านพ่อใหญ่นะคะ ก็เลย พาเข้าทางหลังบ้าน
เขาเลย รถจีเนเตอร์ลูก รถจิมเนี่ย รถยิงห้า เอามาตรฐานมาตรฐานเลย รอบนี้คือของแท้วะ โอ้ไกลกันพูดเนาะ ฮะเดี๋ยวพูดเนาะ เท่านะ ลูกโลสินเนื้อ โลสินเนื้อ โลว่าลิมมาสินเนื้อ โลลิมมาสินเนื้อ ที่เขาวัดได้หรอ
ไปใส่
ไว้หัวช่วยหน่อย เราต้องรูปร้อยแล้วเราต้องเราต้อง ไว้เออเออ เออเอา เราลงดีๆเราลงดีๆขายดีลูกขายดีเออขายดีเอาไปดูไอ้หนุ่มไป เอา เอาเอาเออเอาเออ เอา เออเอา ไปลุกขึ้นลุกลุกขึ้นเร็ว
เสร็จแล้วนะคะพาพี่งามมาอยู่บ้านยี่สิบหลังนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ